มาก็เว้าเพิ่นตอนนั้นลำบากหลายจั่งซั้นจั่งซี้ดีดีเรียนทุกอย่างดีกระจับเงินกระจับทองทุกอย่างดีดีอธิษฐานเพิ่นยกใส่หัวตลอดไปไสพกเพิ่นตลอดเลย
เกือจับเงินน่ะบ่
พกเพิ่นตลอดเลยไปไสไป
อ๋อ ค่ะ
กระจับเงินกระจับทองที่เคยสั่งกับเดียนน่ะก็พกตลอดเลย
ค่ะแม่
จ้าแม่นพกตลอด
ของเฮา ของเฮาเนี่ยเอาต้องดีอีหลีเดะคันบ่ดีอีหลีเอาไปก็มัน
ค่ะ
เนาะ
เชื่อศรัทธาเพิ่นแม่นศรัทธา
ค่ะ
ศรัทธาทุกอย่างเลยเดียนที่บูชามาศรัทธาแบบยกเพิ่นใส่หัวแบบเมื่อคืนนี้ก็มาถืกหวยนำพระหัตถ์นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
หวยไอ้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านำพระหัตถ์โอ้ยดีใจหลายก็เลยโอ้ยจะสั่งเอาตอนแรกเอาเอาเอาจะเอาให้ลูกสาวนะจ้ะจากลูกสาวสิไปเรียนอยู่ไกลก็เลยแบบเออไปให้ลูกสาวติดตัวก็เลยอยากสั่งอีกอันนึงจ้ะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันถูกหลายเดี๋ยวถูกอีกสิร่วมทำบุญนำ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
บุญหนูมีมาเรื่อยๆดอกแห่งสิเข้าพรรษานี่
แม่นจ้ะโอ้ยสุข
ค่ะแต่ว่าอัน อันบุญที่สร้างศาลานี่มีอยู่สี่สิบซองก็สิเฮ็ดกับผ้าป่ากฐินไปให้ปู่ซอยเพิ่น
อ๋อ ดีสร้างศาลาแม่นบ่เนี่ย
ค่ะค่ะ
ทำนำเรื่อยๆจั่งโชคดีสิทำนำเรื่อยๆ
จ้าแม่จ้า
อ่า จ้า
เอานั่นล่ะ
ขอบคุณหลาย
ค่ะพอดีแล้วก็ได้ถือว่าได้
จ้า
ถูกเลขแล้วก็ได้ค่าเบี้ยแก้ขึ้นได้โชคขึ้นเนาะ
แม่นได้โชค ค่ะ ได้โชคแล้วก็ได้ทำบุญ
จ้าแม่จ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆให้โชคดี
ค่ะ
ให้ร่ำรวยเด้อให้โชคดีที่เป็นสะพานบุญให้ขอบคุณหลายๆขอบที่เป็นสะพาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่จ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่เด้
สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เอ็ดเพิ่นโทรมานะคะเพิ่นสั่งเบี้ยแก้ไปแล้วนะคะปรากฏว่าเพิ่นโชคดีนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ความศรัทธาเนาะแม่เนาะความเชื่อหรือความศรัทธาแต่ว่าเพิ่นบูชาของเฮาไปว่าจะเป็น
แม่น นี่เด้อะเอาไปเพิ่นเบิ่ง
เนาะดับบ่เดี๋ยวนี้
ก็จับเงินจับ
อ่อนอีหลีวะ
มันฟังแต่เฮา
สายฟ้า เออ
ฟังแต่เฮาขับรถจนรถดับ
นี่ค่ะ กะ
ตอนละสิส้นดากเอาเด้ออยู่ข้างหลัง
นะคะ อันนี้ก็จะรถจับพี่น้องไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ
เป็นจั่งใดมื้อนี้มาแต่เช้าเลย
นะคะเป็นข่าวจากมาลาส้มตำแม่หมูตกครกนะคะ
เพิ่งมาจากวัด
เนาะส้มตำไก่ย่างปลาเผา
รับสมัคร
ตามสั่ง
คนช่วยงานในร้านสองตำแหน่ง
สอง สามสอง
โอ้ มาเด้อค่ะท่านผู้ชม หญิงค่าแรงสามสองศูนย์
เจ็ด
ถึง
สามร้อยห้าสิบ
ถึงสามห้าศูนย์ต่อวัน โทร เอาโทรมาค่ะ ผู้ใดอยากมาเนาะค่ะเนาะอยู่แถวตำบล เอ้าอยู่บ้านก็มาได้ดินี่ เข้างานจักโมงเลิกจักโมงนี่
เข้างานเจ็ดโมงสิบห้าเลิกห้าโมงเย็นครับผม
เออ เออมาได้ดินี่นะ
รับสมัครคนงานเหรอ
ครับผม
เออแมนแมน
อัน
อัธยาศัยดี
ครับกับเฮ็ดงานในร้านเนี่ยทั่วไปครับผม
เออเดี๋ยวสิบอก
เฮ็ดได้ทั่วไปเบิดละไอ้ก็ล่างผักล่างหยังล่างสวยล่างจานเก็บถ้วยก็จัดโต๊ะนี่ละตามบักฮุงเรื่องสิละนี่ฮุงงามเองเพิ่นเฮ็ด
อืมน่าสนเนาะน่าสน
ฮุงงามยังอยู่คู่เธอเลยพุ่น
บอก
ไก่เนาะสามสิบโลเนาะ
โอ้ยหาใช้ได้
อ๋อเดี๋ยวที่มีเดี๋ยวจะหาลูกค้ามาให้
ครับผมครับ
หาใช้ได้เนาะ
หาลูกค้ามาซื้อตำฮุงครับหาลูกค้ามา
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับผม
หาลูกค้ามาสมัครงานพร้อม
ค่ะ คุณน่ะโคกคุณนะ
อันใจพ่อหมูก็ยังได้
สาวสวย
ถ้าเว้าเล่นสาวสวยจะสิบแปดพอยี่สิบห้าคนละอ๋อ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สิบแปดถึงยี่สิบห้าสาวสวย
ครับบอกแห้งบ่ได้แม่หมูสิยิน
โอ้เป็นยังเพื่อนไม่ได้ยินดอกแม่หมูน่ะ
อันแม่หมูรับกับสิมันเท่าๆขึ้นใน
เอารับสมัครคนงานนะคะขยันเด้อขยันอดทน
เฮ้ยแคบหมูก็เป็นแต่แซ่บเนาะ
ครับผม
ค่าแรกสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
คุณนะ หมูยอก็มี
เบอร์โทรตามนี้เด้อ
ไข่ก็มี
เลยค่ะ
ทำงานเลยได้สามร้อย
อาทิตย์หนึ่งครับขึ้นแบบที่
พออันได้สามร้อยห้าสิบ
คือแบบไหน
คือทำงานสามร้อยยี่สิบอยู่เจ็ดวันทำอยู่เจ็ดวันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นให้เลยสามสิบบาทเลย
อ๋อ
อ๋อผ่านงานสาม
ถ้าทำดีขึ้นเงินให้อีก
ผ่านไปอาทิตย์นึง ผ่านงานอาทิตย์นึง
ค่ะ
ค่ะ
ครับได้เลยอีกสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ
น่าสนค่ะท่านผู้ชมรีบจองเด้อเดี๋ยวเจ๊แดงสิจองก่อนเด้
เฮ็ดได้เจ็ดมื้อขึ้นอีกสามสิบบาท
คือขยันอดทนนะคะท่านผู้ชมอยู่ในงาน
อืม มันสิขึ้นไปอีก
ครับ
ขึ้นไปอีกถ้าทำงานหนึ่งอาทิตย์ถ้าหลุนงานถ้าขยัน ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกสามสิบบาทไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เอาบริการน้ำดื่มฟรี
เพื่อนสั่งอยู่ข้างนอก
ต่ำทั้งนอก
ง่ายแล้วนอนเลย
บริการน้ำดื่มฟรีค่ะ
พอหมูเป็นไรพอหมูเป็นไรดี
ค่ะภายในร้าน ค่ะ ภายในร้านมีที่นั่งตรงข้ามโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็
ตรงข้ามอาคารเมตตากิตติคุณ ร้านใหม่
คนเดียว
เฮ็ดไว้ละบ่เลข หนึ่ง โอ้งวดก่อนวิ่งแปดกับหนึ่งเนาะ
ครับผม
จับคู่หนึ่งสาม
วิ่งแปดกับหนึ่งงวดก่อนนี่นะ
ครับงวดก่อนงวดนี้ก็เอาแปดไว้ให้ครับสองบาทนี่ครับผม
งวดนี้วิ่งแปดกับสองค่ะ
งวดที่แล้วเขาหนึ่งครับหนึ่งสาม
แน่นอยู่เขาหนึ่งสาม อ่า วิ่งแปดกับหนึ่งงวดก่อนนี่เอาถ้าสองมาสองศูนย์สองหนึ่งสองห้าค่ะ ถ้าแปดมาแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าค่ะ
เป็นไงวันที่เราไม่ขอค่ะแต่แต่
สาธุ
ครับกามามามาหนึ่งเนาะ
เข้าเจ้าบ่เบิ่งซุมื้อนี่จะเข้าเจ้าไปเบิ่งหยัง
มารอบรอบนี้ก็เฮ็ดไว้
เออ
เอฟ ซีเพิ่นจอดแม่แดงครับผม
ช่องใดก็บ่มีวิว ช่องใดก็บ่มีคนเบิ่ง
เฮ็ดด้านในครับเรื่องเพราะว่าเฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่าติดตามข้อบ่จะมาแปดหรือสองแปดครับผมสอง
ค่ะ
สองสองสองเป็นสองไว้ครับตอนนี้เฮ็ดสอง
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลาก
มักก็มัก
กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ
มักคือเห็นแล้วเดี๋ยว อยู่ด้านในเด้อครับเด้อ มีแปดกับสองเฮ็ดไว้แล้วครับผม
มักตัวใดสองห้ากับแปดสี่
อยู่ได้เลยครับผม
สองห้ากับแปดสี่
สองมือที่แล้ว อยากว่าครับผม
วิ่งแปดกับสองเข้ากันเลยงวดนี้วิ่งสอง
เลข
เข้ากันเลย
รับสองเลย
มันจะมาสองแปดด้วยกันไหมนี่
ถ้าวิ่งสุขภาพแล้วก็
เอาแมนเลขวิ่ง
เขาตลอดเลยแต่ไปมาวิ่งเขาตลอด
เลขวิ่งวิ่งเข้าไปอยู่
ค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาสองศูนย์สองหนึ่งสองห้า
เออผู้ทั้งไอ้มักวิ่ง ส่วนมากเป็นทั้งไอ้ ภาคกลางก็ส่วนมากเขาเรียกวิ่งส่วนมาก ให้เข้าไปดูในช่องเดือนสกาวชาแนลกับแม่แดงคนเดิม
วิ่งสองกับหนึ่ง
ไก่ตัวเท่าไหร่ไก่
ไก่ร้อยห้าสิบบาทครับผมปลาก็จะมีร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดไก่นี่ร้อยห้าสิบเลยครับ
ไก่ร้อย หรอ
ครับประมาณนี้ครับ
เด็กๆอยู่นะวันนี้น่ะ
อ้าวสองโคกขุนตัวสองโคกใหญ่
ไก่เนาะ
ครับผม
เอาไก่แล้วไงเอาหมูยอมาให้ปอเปี๊ยะด้วย
บาดบ่เป็นโคกน้อยๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ถ้าลูกค้าเยอะ
เบิ่ง
กัน
เยอะแน่ก็จะใส่สองครกครับผม
เบิ่งในจอน้อยเด้อแต่ว่าเบิ่งจริงๆแล้วโคกบักใหญ่
ครับ ครับ
เบิ่งในจอคือน้อยเออเนาะเนาะ
โอบได้ครับผมโอบ <laughs>
น่ะ
นะฮะ ฮะ
พอหมูใหญ่ไม่อยู่นอกวันนี้
งวดที่แล้วเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งก็ เอา
ค่ะ
แปดกับหนึ่งก็เลขวิ่งกับท่านรู้เตือ
เส้นข้าวปุ้นก็งามงาม
รอบนี้นะครับท่านจับนะครับจับตัวเลขชนกับเลขฟันเลยสกาวเลขสกาวฟัน
นี่ก็งาม ม่วนกากหมูอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่นี้
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ
<laughs> ค่ะกากหมูกรอบไม่สดทุกมื้อเนาะค่ะ
ลอตเตอรี่ได้เลยข้อมูมาซองบอก
กากหมูกรอบ
ครับผมมักสองครับผม
รถข้างล่างหรือข้างบน
สองนี่พ่อหมูคิดว่าน่าจะเป็นบน
โอ
น่าจะเป็
้
แปดนี่น่าจะเป็นล่างแต่ว่ากับ
นบน แมน
พวกในนอกจะวิ่งบนวิ่งล่างได้สบายครับผม
ค่ะ
แมนคือกัน
อ๋อ ตัวเองหลักแปดยังอยู่ที่เก่าเนาะ
ยังอยู่เพื่อเก่าครับผม
อืม
น่าจะพอรอดด้วยกันแปดด้วยนี่
มาแดงมาบ่
ครับผมมักแปดแปดซี่หลายครับ
นั่น
แมนบ่
ครับ
สิสิสิว่าแปดสองบ่
แปดสองแปดซี่เลยเบิร์ดครับผม
แปดสอง
ถ้าพ่อหมูนี่ ถ้าเล่นก็สิเล่นแปดซี่พวกแปดแปดสองแปดซี่แปดสี่หน้ารักแปด
อืม
ครับเล่นได้
เป็นลักแปด งวดก่อนมักมักหลักหยัง
ถ้าก้อนนี่ก็เฮ็ดล่างให้ไว้หนึ่ง
<laughs> เป็นหลังไว้ดึงเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดบนไว้สามแปดสี่
อ
ว่าเอสองตัวนี่หนึ่งสามหนึ่งสี่
ืม
วิ่งสองกับ
หนึ่งห้า เฮ็ดไว้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าครับแล้วเข้าล่าง
อืม แต่ว่าเอฟ ซีถามถึง
สอง
ล่าง
เอฟ ซี ถามถึงว่าตามเลขพ่อหมูให้แหน่ว่าซั่นเด้เอาท่านผู้ชม
แปดแปด
มาตามให้แล้วค่ะ
แปด แปดห้า ก็คือนี่เขาก็ที่เพิ่นว่องไว้นี่เขาก็เลขฝัน ฝันว่าเห็นตัวเลขห้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสองคุณแม่ในฝันคุณแม่ว่านี่เด้สองไปเลี้ยวก็เป็นสองอีดีนะครับท่านผู้ชม
เลขแม่ก็มาสองเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วสองห้าห้าสองฝันดี
เอาท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆไปนำกันถูกหวย ไปนำกันเลขแม่หมูส้มตำตกครกเอามาฝากแล้วเนาะค่ะเจ๊แดงก็
อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับเลข
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สั่งเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลาก็
มีสองสีไหมเขาติดที่นี่
add ไลน์เข้ามาค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดนะคะ วันนี้มีกำไลค่ะ กำไลก็มีด้วยใส่แขนนะคะ สวยงาม ค่ะ ทักเข้ามาค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ค่ะ
ของแม่แดงเสร็จแล้ว
เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ลาหูสุริยังจันทังปมุจจตุสุ สวดสามจบหรือเก้าจบ ขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ
แม่แดงเสร็จแล้วกับเพียงเปา
ให้มีโชคมีชัย ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ร้านแม่หมูตกครก มาเอาส้มตำไปกินง่ายค่ะ นะคะ เพิ่นปั่นเพิ่นนั่นนั่นได้ดีเนาะเคี่ยนได้ดีเนาะ เพิ่นใส่กากทองนำเด้นี่ กากเพชรใส่นำเนาะ
สีนาค
ใส่ตะกรุดก็เจ้าเอิ้นสีนาคบ่ เหลี่ยมระยิบระยับงาม ติดโตใส่กระเป๋าไว้ตลอดค่ะ
งามอยู่นึงว่างามปานใดอันนึงนี่เป็น
เนาะ อ่า เป็นข้องข้องข้อก็ได้แต่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าบ่ให้คล้องคอว่าซั่นแม่นอยู่บ่
ฟังได้
เนาะ บางคนว่าบ่ให้คล้องคอบ่คล้องคอจั่งใดเพิ่นเฮ็ดสายคล้องคอมานำอยู่เอ้าท่านผู้ชมสนใจทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ add ไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กินส้มตำเฮา